ขอเบิ่งนำแหน่เด้อ
เอาเบิ่งค่ะ
อุ้ยมันจะเอาแท้
แฮงตัวงามครับตัวนี้
เนาะอุ้ย เฮ็ดจังได๋เอา
ตัว ว้าตัว
มาโจกเสียเขียนโหม่
เขียนโม่แล้วเฮ็ดงามเนี่ยวะนะ อุ้ย นี่ตัวใหญ่ๆใช่ไหม นี่ ถุงเท่าใดล่ะแม่เนี่ย
ไปปรุงลงหั่นล่ะ
100นึงบ่แม่ตัวเนี้ย
ลงละร้อยลูก
ร้อยคือกันนะ แต่ว่าตัวงามตัวนั้นของเราอยู่
ตัวงามพร้อม
โอ้ยมันใหม่มันสด
สดอยู่
เอ้า
ออกน้ำ
ไปแล้วก็มี บรรยากาศท่าด่านลานดอกจานครับอำเภอเขมราฐมื้อนี้ครับลมแห้งแห้งพี่น้องครับ อุ้ยอากาศกลับมาหนาวมาเย็นอีกรอบนึงครับ บรรยากาศพี่น้องไทยลาวครับขนสินค้า ข้ามฝั่งมาขายครับผม ขนสินค้ามาขายมาเลาะมาเที่ยวเนี่ย เพราะว่าจะพาพี่น้องมาเลาะเบิงบรรยากาศ ตลาดท่าด่านครับว่าช่วงนี้เพิ่นมีสินค้าอิหยังมาขายเนี่ยนะ ตอนนี้เป็นบรรยากาศอยู่ท่าด่านครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ผมจะพาเข้าไปเบิ่งบรรยากาศข้างในตลาดครับ เบิ่งวิวบรรยากาศแม่น้ำโขง ทางพุ่นน่าจะเป็นเรือของฝั่งพี่น้องทางสปป.ลาวครับ พุ่นอยู่กลางแม่น้ำโขงพุ่น เป็นเรือทรายบ่พี่น้องเป็นเรือดูดทรายบ่ครับ แอดมินก็บ่เคยเห็น ไปเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศข้างในตลาดน้ำกันครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ บรรยากาศช่วงสายๆจังหน่อยครับพาพี่น้องเข้ามาเลาะเบิ่งตลาดลานดอกจานมื้อนี้ครับ หาเลาะเบิ่งสินค้าได้ยินข่าวว่ามีเขียดมี ของป่ามีแมงแข้งครับ แมงแข้งขาโปขาอหย่างเพิ่นบุ ที่เพิ่นเอาไปป่นนะพี่น้องเนาะไปเบิ่งน้ำกันครับ บรรยากาศอากาศเย็นๆลมวอยๆลมหนาวมาอีกรอบพี่น้องครับ หนาวตัวนี้แห้งติดโค้งแห้งหนาวเลยครับ อากาศหนาวอากาศเย็น หาเราเบิ่งว่าช่วงนี้เพิ่นได้อิหยังมาขายกันเนี่ย โอ้พี่เด้เขียดหน่อย โอ้ยเขียดละไหลดีตัวนี้ เขียดน้อยเนี่ยพี่น้อง มันแดดมันย้อนแสงนะจังหน่อยครับ
มีกระปูกับแป้งเด้อบ่หำเด้อ
มีเขียดมีกระปูกระแป้ง
แต่ว่ามีแนวละหน่อย
เขียดจักบาทนี่แม่เนี่ยถุงนะ
เขียดถุงละร้อย
ถุงละร้อย
อันนี้50เด้อลูกเนี่ย
กระปูบ่แม่
แป้ง
โอ้ปูแป้ง
อันนี้ปูโคก
ครับ
อันนี้ปูหน้า
มีสุปู มีกระปูกระแป้งเราว่าแม่เรา นี่ตัวนี้มันเป็นกระปูกระแป้งกระแป้ง ปูแป้งเพิ่นเอิ้นปูแป้งครับมันจะโตแบนๆโตแบนกว่าปูนาแต่ว่ามันแซ่บมันมันกว่าปูนา
เขาห้านี่
<laughs> มีสุอย่าง อู้ยปูนาปูนาหรือปูตามเนี่ยคือตัวใหญ่แท้
แต่ว่าเอื้อยน้องแต่ว่าข่อยบ่ดีกะยาเอื้อยโอ้ยจะมันข่อยหามาสู่เพิ่นกิน
ตัวนี้กับปูนาครับ ถุงละ50 บาทถุงละ50 บาท ตัวนี้ปูตามสมอแม่คือตัวใหญ่
ค่ะแม่ลูก
อ๋อ
ปูตามปูหิน
ปูตามปูเห็นปูหน้าปูแป้ง เขียดน้อย
โพดต้มข้าวโพดข้าวเหนียวเด้อนางเด้อข้าวโพดข้าวเหนียวเด้อจ้า
นี่ข้าวโพดอยู่ครับปูนา
แล้วจะเอามาแซะ
ว่าแต่อยากได้แม่แล้วว่าอยากได้หยังแล้วว่ามีเบิด
เบิดเขียน
อู้ยเขียดอีโมก็มีตัวนี้
ตัวจบจบ
ว้าตัว
มาโจกเสียเขียนโหมนะ
เขียดโมแล้วเฮ็ดงามเนี่ยวะนะ อุ้ย
เก็บไป
นี่ตัวใหญ่ใช่ไหม
เอาอยากไว้แม่
พี่ ถุงเท่าใดล่ะแม่เนี่ย
ไปปรุงลงกันละ
100บ่แม่ตัวเนี่ย
ลงอร่อยลูก
100คือกันนะ
ถุงละร้อย
แต่ว่าตัวงามตัวนั้นของเราอยู่
เนาะตัวงามพร้อม
โอ
มันใหม่คือว่าแล้วดีทบๆอยู่
้ยมันใหม่มันสด
เอาออกน้ำละคุณแม่
เอ้า ไปแล้วก็มี
ไปแล้วบ่ ไปแล้ว
โอ้ย ปากมันย่อนบ่หรือมันออกแต่ใส
นี่มันเต้นน้ำถุงแตก
โอ้ย
ถุงแตก
ยังเนี่ย
โอ้ยเขียดพี่น้องครับ
โอ้
เอ้าโอ้ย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 
ออกมาละหุ่น
เอาแม่ตัวบักใหญ่
เร็ว
อ้าวออกถุงไหนละบาด
แม่ยังละสู
ออกจากถุงใดล่ะ
ครับก็บอกง่ายนึงไปบ่
สามโตได้
ถุงมันแตกถุงแตกถุงขาด
ถุงมันแตกมันเต็มถุงมันแตกเอาไปหาถุงมาซ่อนไว้
เอาคือว่านั่นไป
มันจอไม่นะ
สักวัน มันเต้นไฟหลายมันเต้นมันดีดมันดอง
จอไม่แล้วมันแตก แม่นอยู่แม่
โอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆครับ
ก็
<coughs> แม่ค้าเพิ่นก็บ่ได้หักขามันนะ
โอ้ยพี่เกี่ยวกับตำบักทั่ว
เอาแบบมาแบบสดๆเลยนะครับก็เลยเต้นนี้นำก็มี
เท่าไรล่ะนี่
กระปูก็หลายเขียดกบเขียดก็หลายครับ
เราออกมาตั้งแต่เบิร์ดเลย มันเต็ม
ยังทันเบิด ตัวพี่พักดังคม
เขียดหน่อยก็
เขียดน้อย
ไปขายยังครับมื้อนี้
ร้อย
ถ้าขั้นอร่อย
ทำเท
เขียดขาค่ำเขียดอีโมโอ้คุณพี่น้องครับเบิ่งเด้อ
ร้านนี้มีทุกยี่ห้อ
เอาลองเบิ่งอันนี้ละทุ่งนี้ละ
มีสุอย่าง เรายังเอาออกบ่ทันเบิดซื่อๆนี่พี่อยู่พี่ก็มีผักดังขมก็มีพี่ แนวไปออมใส่
กล้วยบ่แม่
โพดมีหอดกล้วยมีหอดข้าวโพด
ข้างหน้านะ
มีหอดกระปูดอง
วีละ30แม่วีละ40 บาท50 บาทที่หลัง
อยากได้หยังเราอะ
ข้างหลังน่ะ 50 จ้ะ
เอาใส่ถุงให้เพิ่นละแม่นี่
ให้อยู่ดอกพักดังโคบ้านเฮาก็อืดบ่อืดดอก
อ่า
เรื่องแม่บ้านกำลังสิเบิ่งเอาเขียด
เทิงกับปูเด้อเทิงกับปูเด้อนั่น
บักหามาแลกละแม่กูถ่ายคลิปนะ
หึ บ่มีได้แม่
กระปูถุง50 กับเขียดนั่นน่ะ 150
จ้าจ้าแม่แม่ค่ะพักดังขมเพิ่นคือบ่เอาล่ะ
เอา ไปแลกไปแลกเดี๋ยวผมเฝ้าท่า
เดี๋ยวนะแม่เด้อปอบอันนั้น
โอ้ยพี่ตาใบน้อยๆจังได๋จัง
ฮะ
ใส่หอดทั้งหนองมา
มันขาดปากเด้
เอ้ยโหดโพ
ถ่ายคลิปเหรอ
อ่า
เจ้าพักดังขม
<laughs>
แนวมันเนาะ
แม่นครับคู่กันแล้วนี่เขียดกับผักดังขมนี่กับกระปูนี่เอาไปออมใส่กัน มะกอกปลาก็มีเพิ่นเอา
กอกปลากับมีเด้อแม่เด้อ
ใส่ตำบักฮงตำกุ้ง
แม่นแม่น
แม่ค้ามาแต่ทางลาวได้พี่น้องครับ แม่ค้ามาทางลาวเอาสินค้ามาจากฝั่งพุ่นล่ะ
ถุงละร้อย
แต่ว่าเขียดเรางามขนาดเลยเขียดอีโมเราเขียดงามหลาย
ถุงละอันต้นเขียดถ้ำละ150เด้อนาง
เขียดหน่อยจังร้อย
เออ อันนี้ถุงละ 20 เด้อแม่ประกอบนี่เด้อ
เขียดโม่จังร้อยนึงเขียดน้อยร้อยนึงเขียดค่ำมันแพงกว่าอันเขียดเงินแล้ว <laughs> ค่ำมันแพงกว่าเงิน
ห้ามมันแพง
แม่แม่
ตัวงามพอเอาไปปิ้งได้เด้มันตัวใหญ่พุ่นนะปิ้งกินกับตำบักถั่ว นี่
นี่เด้นี่ นี่เด้นี่ถุง
โอ้ทางพุ่นก็มี โอ้เพิ่นฮอดแต่ขามฮอดแต่มา
ส่วนเพิ่นรัด
เราฮอดแต่เอา
เขาเงินเจ้าเนี่ย ต่อเท่าไหร่อยู่แล้ว
เราฮอดแต่เอาของขึ้นมาทางนั้น โอ้ยนั่นกระทุงเขียดคือกัน เขียดหยังครับเขียดข้าค่ำบ่
จ้า
ปาดโธ่
50ไปเอาคน300
ช่วงนี้เขียดกำลังมาหลายเลย
เอาให้อยู่
เขียดขาคำฮอดแต่ได้มามื้อนี้บ่ครับ
เครื่อง
<laughs>
อู้เขียนหมูงามไปดิ
ตัวนี้หยังอ่ะนี่
ฮะครบตัวนั้นเมื่อวานที่บอก
อุ้ยเขียดหมูแล้ว
ตัวยังมีอีกอยู่ฮะ
กบก็มี
ให้ในเด้อสอบหนึ่ง
โอ้ยให้เบิ่งน้ำขอเบิ่งน้ำแน่เด้อ
เอาเบิ่งค่ะ
โอ้ยเอาไปจะเอาแท้
โอ้ ยแฮงตัวงามครับตัวนี้
เนาะอุ้ย
ปาดตัว
อุ้ยน่ะ
ไต่บ้านเพิ่นมันบ่อึดคือบ้านเฮาเด้ครับ <laughs> อุดมสมบูรณ์กว่าบ้านเฮา
โอ้ยไปไต่เพิ่นมันก็สิพอได้เขาเจ้าได้เฮาไปไต่แม่นเบิดคืนมันสิได้บ่
บ้านเฮาสามโคกก็จักสิได้
บ่เห็นดอกก็ลมแนวนี้แฮง
<laughs> บ่ได้พอเหียบแล้วเนาะครับเนาะ
บ่ได้ฮอดอย่าว่าหีบก็บ่เห็นฮอดนั่นน่ะมันโลด
<laughs> คันล่มปานนี่เนาะ
มันลมปานนี้บ้านเฮา
บ้านเพิ่นจะแม่นมันอุดมสมบูรณ์ยังวะ
โอ้ยก็มันเหลือหลายอีหลีมันยังเห็นปานนี้นั่น
แม่นครับมันต้องหลายแห่งแหละ
คันบ่หลายน่ะมันจังบ่เห็นบ้านเฮาไปไต่เบิดคืนบ่พอ
<laughs> สินค้ามาจากพี่น้องทั้งลาวครับเพิ่นเอาข้ามขึ้นมาเอาขึ้นมาตรงนี้นะพี่น้องครับเอามาจากท่าด่านนี่แหละ อู้แต่อ่อนซ้อนเด้อเขียดค่ำเขียด ข้าค่ำเขียดไส้ เขียดอีโมครับมีฮอดกบพุ่นนะ หลายครับมื้อนี้เขียดหลาย
อ่ะเดี๋ยวมาก่อน
เขียดหลายแห้งเอาแต่อย่างน้อยเฮาย่างเข้าไปเบิ่งทางในนำกันครับว่า สินค้าสิมี แนวอื่นนำอีกบ่ แต่ว่าที่แน่ๆมันนี่เขียดครับเขียดแหน่ปูแหน่ บักหอยล่ะครับปะ เดี๋ยวเฮาย่างเข้าไปเบิ่งทางในนำกันครับอ้อ เลาะเข้าไปทางในนำครับจักหน่อย
จ้า
หารอเบิ่งแนวแซ่บ แนวแซ่บบ้านเฮาช่วงนี้ครับบักหอยขัวพุ่น มีหอยขัวมีปูนาอุ้ยไข่มดแดงก็มาแล้วทางนี้
ไข่มดแดงมื้อนี้บ่ตรงจ้า
มื้อนี้บ่ทันตรง
อ๋อมื้อก่อนน่ะได้ตรง
อ๋อมันแล้วแต่มื้อบ่ครับ
แม่นแล้วแต่มื้อ
แล้วแต่มื้อมื้อตรงมื้อบ่ตรง
บ่ได้มา
แต่ว่าก็มีมาอยู่เรื่อยๆเนาะครับช่วงนี้เนาะ กำลังมาเด้อครับไข่มดแดงช่วงนี้มาเรื่อยๆถ้าถือจังหวะก็สิได้ไข่ตรง
กำลังได้มา
ถ้าบ่ถือจังหวะก็ ไข่บ่ตรง
ไข่ปลา
<laughs> ได้ไข่ฝาก ทางนี้ครับเขียดข้าค่ำอุ้ยกบเพิ่นก็ มีกบนาเขียดโมเขียดข้าค่ำ ปูนาครับพี่ ของแซ่บตามฤดูกาลบ้านเฮาเดี๋ยวไปรอเบิ่งจักหน่อยพี่น้องครับ ก็ไปชมเบิ่งบรรยากาศทางในตลาดนำเบิ่งนี่ล่ะถ้าบ่แม่นช่วงเทศกาลครับพี่น้องครับเบิ่งเด้อ อุ้ย แปนเอิดเติดมีแต่แม่ค้า ลูกค้าบ่ทันมาอยู่เพิ่นหนาวบ่ อ๊าดมาแปนดีแท้
หาแขกไม่ใส่ตัว
มื้อนี้คือบ่คือมื้อนั้นแหม คนก็เบิดพอคนบาดนี้ เขาเจ้ากลับกรุงเทพเบิดละ มีแต่แม่ค้าบาดนี้ มาเด้อลูกค้าเด้อบาดนี้ ปลารสงามๆลูกค้าก็บ่หลายปู้ย
ปานนั้น
คือเหลืองเป็นตาแซ่บแต่ละปลารสเพิ่น จักบาทนี่แม่เนี่ย
80 บาท
80 บาทเด้อครับเนี่ย ปลารสแห้ง มามื้อนั้นคนหลายหลายมื้อนี้ ลูกค้ากลับกรุงเทพเบิดละ
แล้วเบิดแล้ว
กลับแล้วครับแต่ว่าสินค้าก็ยังหลายอยู่ของแห้งก็มี
หลาย แต่ผู้บริโภค
ปลาแห้งของแห้งหลายแต่ว่าผู้บริโภคน้อยมื้อนี้ <laughs> สินค้ายังหลายคือเก่าครับตลาดลานดอกจานครับซื้อมีของฝากของตอนพุ่นนะ มีไข่มดแดงก็มีเด้อพี่น้องพู้นผมแนมเห็นอยู่
ห่วยอาจารย์มาแล้วเด้นี่
<laughs> เป็นแนวใดครับช่วงนี้
อุ้ย มีแต่แดงกับแดง
นี่ยังคือว่าแนวนั้นนะ
มันบ่ได้โพดอีหยังเด้ละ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 
ตลาดลานดอกจานครับช่วงนี้สินค้าก็อยู่ประมาณนี้เด้อพี่น้องครับ เห็ดก็มีเห็ดฟางนี่ล่ะเห็ดป่าบ่มีเห็ดฟางเห็ดบด เอาไปแกงไปอ่อมใส่กบครับหน่อไม้ มักหอย หอยจูบ เป็นโลโลเลยบ่ครับ
โลหนึ่ง40 บาท
โหโลละ40 บาทนั่นนะครับบักหอยหน่อยใหญ่ ของกินตามฤดูกาล ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับพวกเห็ดพวกหยังที่บ่มีแล้วช่วงนี้ อันนี้ก็จะมีหน่อไม้ แหนงหน่อไม้ปลาแม่น้ำโขงครับปลากดคัง250 บาทครับตัวสดๆเลย ปลากดแม่น้ำโขง เป็นจังไดครับทางนี้
เงียบเงียบ
เงียบเหงาเนาะช่วงนี้เนาะลูกค้ากลับกรุงเทพเบิดละ
เงียบ
ตัวนี้ปลาคบบ่ครับเนี่ยปลาคบนี่มัน
ปลาคุบ
โลเท่าใดปลาคบ
350
350ปลาคบปลาเนื้ออ่อนครับ เขามาหาเลาะชมบรรยากาศก่อน มันได้มีโอกาสเข้ามาแล้วก็เลาะไป ช่วงนี้บ่ปานใดช่วงนี้ สินค้ามันบ่ค่อยหลาย ตัวนี้ก็สิเป็นบักหอยจุบหอยขัวปูนาไข่มดแดงครับโอ้ยไข่มดแดงมีเด้อพี่น้องพี่ทั้งพี่
นี่ลาไปถามนี่
ไข่มดแดงครับ
บอกคือจังผ่านตาเห็นมีจอยยางมา
ไข่มดแดงปลาแม่น้ำโขงพี่น้องอู้ยโพดโพ ปลาสดๆจากแม่น้ำโขงบรรยากาศก็สิบ่คึกคักคือช่วงเทศกาลเด้อพี่น้องครับแต่ว่าสินค้าก็ยังหลายคือเก่า สินค้ามีหลายอยู่ครับแต่ว่าลูกค้าก็บ่ปานใดเพิ่นก็มาเรื่อยๆหั้นนะ เบิ่งครับ ปลาแม่น้ำโขงเพิ่นก็จัดเต็มคือเก่ายังหลายคือเก่ามีไข่มดแดงมีปูนาเขียด ลูกค้าเพิ่นก็กำลังทยอยมาอยู่ครับแต่ว่าก็สิบ่หนาแน่นคือช่วงเทศกาลนะพี่น้องครับ ของขายหลายอยู่เด้อพี่ เหลือบมาเห็นนะพี่มีเขียดมี เขียดทรายครับเพิ่นเฮ็ดไว้เป็นถุงละ100ล่ะพี่น้องครับ เขียดทรายมีปูนา เขียดทรายปูนาปลาแม่น้ำโขงครับผมจัดเต็มคือเก่า ปลาน้ำโขงเพิ่นจัดเต็มทุกหานเลยครับไป เดี๋ยวผมพาเราเบิ่งจักหน่อยครับ เห็ดบดเห็ดกระด่างไข่มดแดง
น้องวัว
น่องงัวออบก็มีคือเก่าครับ
ค่ะหมูป่าก็มี
น่องงัวออบหมูป่าแม่เราได้มาประจำนะครับ ผู้ใดอยากได้หมูป่าอยากได้น่องงัว แวะเข้ามาครับตลาดลานดอกจานบ่ผิดหวังแน่นอนครับ ไข่มดแดง
ไข่มดแดง
ของจักบาทแม่เนี่ย
80ข้างหน้าข้างหลัง50
มี80 บาท50 บาทครับ รออีกประมาณเดือนหนึ่งครับไข่ตรงก็จะมาแน่นอน
ปากแซงได้กินไข่ตรง
ช่วงนี้ งานปากแซงครับได้กินไข่ตรงแน่นอนบุญเดือน3ช่วงนี้กินไข่ฝากไว้ก่อนใครอยากได้น่องงัวหมูป่าครับมีประจำครับของแม่เพิ่นก็ขายอยู่นี่ประจำ เจ้าประจำตลาดลานดอกจานครับ อันนี้ก็จะมีครับแมงแคงก็มีอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่หลาย มีแมงแคงมีบักบกมีเห็ดบดมีหนูนาครับหมูป่า มีคือกัน ยาวแสบตามฤดูกาล ตั๊กแตนบักหอย หอยเดือก็ยังมีอยู่เด้อครับแต่ว่าบ่ค่อยหลายปานใดนะช่วงนี้ หน่วยงามๆคือเก่า ตอนนี้โลเท่าใดแล้วครับบักหอยเฮา220ราคาอยู่ประมาณนี้เด้อพี่น้องช่วงนี้ มันอึดมันอึดครับมันอึดมันยาก ราคามันก็สิอยู่ประมาณนี้ มาเบิ่งครับพี่ผักหวานป่าเห็ดบดเห็ดขอนหน่อไม้ หน่อไม้หน่อไม้ครับบากกระบกนี่กิโลละ60 บาทพี่น้องโอ้จะแม่นพอซื้อครับพุ่นนะ โลละ60หอยเดือช่วงนี้กิโลละ200พุ่นละครับ220 บาท200ถึง220 บาทประมาณนี้ครับ มันบ่ค่อยมีนะพี่น้องครับช่วงนี้ ตามช่วงตามฤดูกาลของมัน บรรยากาศก็อยู่ประมาณนี้ครับ จ้าจ้า โอ้ มาหอยขัว เบิ่ง
80 บาท
โลละ80 บาทครับบางคนอุ้ยบักหอยขัวพี่น้องครับ
เอาโลนึงบ่ เฮาให้เจ้าขีดหนึงเพื่อ
ปวด แม่ค้าเกินให้อีก เพื่อมันเน่า ได้แล้วครับของนั่น แล้ว เดี๋ยวจะเมื่อขาย นี่เลยนี่คือว่าเอาไปขายน้ำแนวเนี่ย ย่านน้ำมันปักบ่ <laughs> ย่านน้ำมันปักมือแล้ววะ ให้แม่ค้าที่ซอเอาให้เพิ่น แล้วกำลังปอกให้อยู่
ปักพอแล้วจะจับพอแล้ว
จับบ่เป็นปักเด้อเนาะครับเนาะน้ำเพิ่น
ปัก
ต้องชำนาญในจักหน่อยเด้อพี่น้องครับ
แล้วก็ หักขาอยู่ใน
โอ้ยปวดพร้อมได้คะแนวเนี่ย
ไปหน่อยๆมันนั่น
โอ้
ท่านบ่ผมน้องก็เอาออกบ่ได้
ไหวเด้อครับไหวสดๆเลยนี่น้ำเพิ่นพุ่นนะ เป็นตาย้านครับเด้อน้ำเนี่ย แม่ค้าว่าปักแล้วมันสิทิ่มแง่งน้อยๆอยู่ปลายไว้นำ
แง่หน่อยๆมันจับเข้าไปแล้วก็
หักค่าไว้เลย
หักขาอยู่นั่น
ผมน้องมันนี่ปวด
น้องผู้ใดจังว่าจะออก
<laughs> ต้องปวดซะก่อนยังเอาออกได้
ปวด
โอ้ค่อยๆบายเด้อครับพุ่นนะ
ปอกก็ค่อยปอกค่อย ย่านมัน
<laughs> ก็ย้อนแม่ค้าชำนาญแล้วเพิ่นก็ยังโดนอยู่เรื่อยคือกันนี่ผมว่านี่
เห็นยังปลาคือกันได้
ยังปักคือกันครับ ของแซ่บแลกโดยกับน้ำ
กินแบบ น้ำน้ำมันก็พออยากเนาะ
<laughs> มีน้ำอยู่กินยากปานใดก็อยาก แนวมันแซ่บแล้ว
อยากเนาะ
เพิ่นปอกให้นำ ตัวนี้เฮาปอกขายบ่ครับเนี่ย
เพิ่นอันนี้เพิ่นสั่งแล้วก็
อ๋อตัวนี้เพิ่นสั่งอ๋อ ถ้าเป็นมัดนี่เฮาขายมัดจังไดครับเนี่ย
มัดละร้อยคือเก่าค่ะ
มัดละ100คือเก่าเด้อครับปอกให้ซ้ำว่าปอกฟรี
ปอกฟรีค่ะ
ปอกฟรีครับบริการปอก มัดละ100ก็บริการปอกให้นำ <laughs> แม่ค้าว่าอยากขาย <laughs> อยากขายก็ปอก
ให้จะขายเพิ่นเนาะ
แล้วแต่สั่งเนาะแม่เนาะ แล้วแต่เพิ่นสิสั่งครับ เอาผู้ใดอยากได้หวายสดๆกับเขามา
บ่ให้ปอกมันเอาไปไกล
ถ้าเฮาบ่ปอกมันเก็บได้นานบ่ครับ ถ้าบ่ปอกมันก็สิอยู่ได้นานกว่ากันครับ
ก็ได้คือกัน2 มื้อ3 มื้ออยู่ดอก
เฮาปอกแล้วก็ยังเก็บได้อยู่ประมาณ 2-3 มื้ออยู่เนาะ
มันบ่ทันฮอดตัวอ่อนมันได้ถึงตัวนอนอยู่ใน
ครับ ซ้ำเอาแต่น้ำมันออก
เอาแต่น้ำมันออกบ่ให้ปัก
พอบ่ให้มันปักมือให้เอาไปง่ายมาง่ายจักหน่อย อู้น้ำมันอยู่แถวยอดมันพี่ครับ บ่เสี้ยนแหน่จักหน่อยก็สิได้เลือด ปะ เอานี่แหละพี่น้องครับบรรยากาศตลาดลานดอกจานครับอำเภอเขมราฐครับจังหวัดอุบลราชธานีของกินพื้นบ้านอาหารตามฤดูกาลก็ ส่วนหลายเราจะเป็นเขียดเป็นหอยครับส่วนกับปูนา ลมก็แห้งแห้งครับมื้อนี้ ข้างนอกเพิ่นก็ขายหลายแนวอยู่เด้อพี่น้องครับ คือเก่าจะมีอยู่ห่มต้นไทรครับห่มต้นไทรก็จะเป็นพวกของป่าคือกัน มันจะมีแม่ค้าจากฝั่งลาวนะครับเอาสินค้าขึ้นมาขายอยู่ แม่ค้าจากฝั่งสปป.ลาวครับ เพิ่นก็สิเอาสินค้าขึ้นมาวาง ให้แม่ค้าทางไทยเฮานี่ล่ะรับซื้อมาเพิ่นก็มานั่งมาวางขายครับแม่ค้าลาวเอาขึ้นมาส่ง ผู้ใดที่จะเอาสินค้าขึ้นมานี่เพิ่นก็ ตรวจเข้มงวดอยู่เด้อครับอยู่หั่นล่ะตรงจุดผ่อนปลน อู้เพิ่นนั่งอยู่ห่ม กกอิหยังก็เขาเอิ้น กกไฮกกไทรพุ่น นี่จะมีแม่ค้านั่งขายอยู่หั่นครับ หรือว่าอยากได้หวดกระติบข้าว มีหวดมีมวยมีกระติบข้าวงามๆครับ เครื่องจักสานกระตาหน่อยก็มีอู้ เจ้าของห้านเราบ่อยู่จักไปไส ป่วน
เลือกเลยเลือกเลย
<laughs> เจ้าของห้านเราไปเลาะอยู่
วันนี้ของสวยๆครับสวยๆสวย
มีแต่งามๆหน่อยพอเนาะ โตลมหนาว
กระติบหน่อยก็มี
บุ้ยหน่อยบ่
เช็คติ๊บหน่อยเนี่ย
อ๋อดีโท
กระติบน้อยก็มีเด้อ
ขออนุญาตเบิ่งน้ำในพอตัวนี้คือน้อย
เบิ่งเลยครับเบิ่งเลย
น้อยบ่ค่อยใหญ่เนาะตัวนี้เนาะ
แมน
อุ้ยบ่แม่นเบิดอยู่8หวดพุ่น <laughs> มีการมีงานเอาติ๊บใหญ่ๆแนวนี้ครับไปหนึ่งใส่รถเบะลงเลยนะ
แมน ถวายวัดเนาะ
แม่นครับเอางามงานน้ำวัดนี่เอาไปคักเลยนะ ใบจังได๋พอใหญ่ๆนั่นนะ
ใบละพัน
โอ้ 1,000 บาท มันเป็นติ๋วมันบ่ฮะ
ติวติว
ติ๋วเนาะ
ติว
เป็นกระติบข้าวติ๋วเด้อพี่น้องพุ่นนะ โอ้ยแม่นมันสิทนครับ ขอบนี่ก็สงสัยสิเป็นหวายครับตัวนี้ เป็นหวายเป็นติ๋วไม้ไผ่ มีสุยาง มีอะไรมาตั้งแต่ไม้กวาดพุ่น
เออ
มีไม้กวาดโอ้มีสุยางสุแนวครับกระตามีของมี
มีเบิด
ปุ่นกระด้ง ตัวนี้ของหน่อยเอาไปใส่ เขียดหน่อยครับไปไต่เขียดหน่อย เอานี่ล่ะพี่น้องครับบรรยากาศตลาดวันนี้ครับตลาดลานดอกจานอำเภอเขมราฐพอเราขายอยู่มุมนี้ประจำครับ เครื่องจักสาน มีอูมีเป๋ผลปลูกนอน เอาสำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็ประมาณนี้ก่อนพี่น้องครับเดี๋ยวเดินทางกลับก่อนลมหนาวแห้งหลาย